สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดีทุกคน แม้กระทั่งซินแสนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ยังพลาดได้ ยังโดนได้นะครับนะ การคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ในนิทานเรื่องนี้ระมัดระวังตัวด้วยนะครับเนาะ ความประมาทคือความฉิบหาย บอกไว้เลยนะครับ ความประมาทคือความฉิบหายนะครับนะ ฉิบหายแน่นอนล่ะครับนะ ยังไม่จบอยู่นะ ยังหวังว่าเจ้าสัวท่านนี้นะครับเนาะ จะอภัยให้อยู่นะครับพี่น้อง ยังหวังอยู่นะ ออกมาทำคลิปอย่างนั้นอย่างนี้ จะคุยกันด้วยดี ทนายสองฝ่ายจะตกลงด้วยดี ตั้งเสียค่าทนายอีก ทนายไปน่าจะนั่งเครื่องหรืออะไรก็ไม่รู้อีก ค่าอยู่ค่ากินอีกครับ มันกี่ครั้งล่ะครับ ค่าเสียหายเขาอีกล่ะครับ มันจะเท่าไหร่ครับพี่น้อง FC เล่นกับใครไม่เล่นไงครับนะ ในนิทานเรื่องนี้นะครับ ไปเล่นกับนายหัวอยู่ โอ้ย ไม่น่าทำเลยนะครับเนาะ นะ เอาสมองส่วนไหนคิดนะครับนะ นี่แหละครับ ย่าฮาเล่นะครับ สวัสดีครับนะ ความท้าทายด้วยครับ มันจะนี่แหละครับ มันจะสร้างความฉิบหายให้ไงครับ พี่น้อง FC ตอนนี้นะครับ ลุงเมียกนะครับ ก็จะได้ลงไปอีกนะครับ พี่น้อง FC จะโดนอีกอะไรก็ไม่รู้นะ ยังห้าวอยู่ไงครับตอนนี้ คิดว่าจะมีคนสนับสนุน พอถึงวันนั้นนะครับ ผมจะบอกได้เลยนะ พอถึงวันนั้นนะ ปากดีแบบนี้เขาชอบไงครับ พี่น้อง ยังห้าวอยู่นะครับนะ ถ้าโดนปุ๊บ มึงลงไปสามสี่ครั้งบรรลัยเลยมึง กูอยากรู้ว่ามึงจะปากดีเหมือนนี่ไหม <laughs> มึงจะปากดีเหมือนนี้ไหม ขงเบ้งไงครับ พี่น้อง FC ขงเบ้งไงครับ ไม่ว่าแต่คนหรือลิงนะครับ ยังเคยดิ่งพสุธานะครับ เนี่ยลิงไวเพาะไม้ดอกไงครับ ปากพาจนไงครับ ทุกคำพูดนะครับ ย่อมมีราคา เห็นไหมครับ คดีตะโกนหน้าบ้านแถลงหน้าศาลไงครับ ทั้งงบทั้งกราบครับ มือจะเป็นงอนอีกบาดนี้ เมียด่าเมียปล่อยอีก หัวอีกบาดนี้ แน่ กูบอกไปเฮ็ดงาน บักตายดับตายเวรมึง นานอีกล่ะครับ พี่น้อง FC เสียเงินนะ นะ บุญหัวแล้วนะ เขาไม่ให้ออกจากงานนะ ก็บุญหัวแล้วนะครับ พี่น้อง FC นั่นล่ะครับนะ เฒ่าก็เฒ่าซื่อๆ นะครับ ถ้าไม่เจอบทเรียนนี่ก็ไม่เจอ ไม่สำนึกหรอกครับคนนะ คงจะเข็ดจนถึงวันตายครับ พี่น้อง FC หงอก หัวหงอกแล้วนะนั่นน่ะ หงอกเลยนะครับ ยังไม่รู้เรื่องอยู่นะครับ พี่น้อง FC ยังไม่รู้ข้อกฎหมายอยู่มันเป็นยังไง อย่าปากดีครับผม นั่นล่ะนะ ห้าวไงครับนะ เป็นไงครับ น้ำตาหล่นที่เรือนจำ กินข้าวแดงแกงร้อนไงครับ กินข้าวแดงแกงร้อน ความทุกข์ยากความลำบากไงครับ มันเจอกับตัวเองแม่นบ่ ข้อยกินข้าวข้อยอิ่มได้ เจ้ากินข้าวเจ้าอิ่มได้แม่นบ่ แม่นไผบ่กินไผบ่ฮู้จัก ไผบ่อิ่มได้แม่นบ่ อันนี้เจอเองไงครับ แม่นบ่ครับ ความทุกข์ความยากมันเกินที่จะบรรยาย บรรยายออกมาด้วยไงครับ มันกลั่นออกมาเป็นน้ำตาไงครับ ไม่เห็นหนังหน้าใครครับไปช่วย ไม่มีใครหรอกครับ พี่น้อง FC ผมบอกได้เลย ไม่มีใครหรอกนะ นะครับเนาะ อะไรนี่ มันออกมาไลฟ์สดแล้ว อันนี้ เอาอะไร เอาเรื่องลุงป้าอีก บอกใครออกมาไลฟ์สดอีกแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวก็จะตามไปติดๆ หลายคนอยู่นะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับนะ <laughs> ลูกเมียกยังไม่รู้ตัวอยู่นะครับ <laughs> เอาปล่อยมันไปนะ ผมไม่ฆ่าหรอกครับ ถ้าจัดแล้วไม่พูด <laughs> ไม่พูดถึงนะครับนะ ให้มันห้าวไปนะครับ FC เจอสักดอกสองดอกก็รู้เรื่องหรอกครับนะ จะเข็ดไปอีกนานนะครับ <laughs> นี่แหละครับ น้ำตาหล่นที่เรือนจำไงครับ พี่น้อง FC ล่องมาจากภูเก็ตนั่งรถทัวร์ไป เงินประกันตัว 5,000 ยังไม่มี ยังไม่มีนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะครับ นี่แหละครับ ความห้าวไงครับ พี่นิรนามสวัสดีครับนะ ความห้าวไงครับนะ อันดา อันดามัน <laughs> ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง โอ้ย ไม่ได้ไปดำดูปะการังนะครับนะ เข้าเรือนจำไงครับ พี่น้อง FC ไปกินข้าวแดงแกงร้อนนะ น่าจะรู้อยู่ว่าอาหารมันข้างในมันจากไหนนะครับ พี่น้อง FC มันไกลขนาดไหนครับ ลงไปภูเก็ตนะครับ ในนิทานเรื่องนี้มันกี่กิโล เงินในบัญชียังไม่มีเลย จะโอนก็ไม่ถึง ไม่มีครับ เหลือ 120 <laughs> ได้มาหยิบยืมกับลูกศิษย์ลูกหาอีก โอ้ย ในนิทานเรื่องนี้นะ โอ้ย เศร้าใจ ขนาดซินแสยังพลาดได้นะครับ นิทานเรื่องนี้นะ นี่แหละครับ อย่าห้าวนะครับเนาะ ไม่ว่าแต่คนหรือลิงนะครับ ยังเคยดิ่งพสุธา ก็แบบนี้แหละครับ พี่น้อง FC นะครับ อย่าไปเล่นนะครับ อย่าไปเล่นกับนายหัวนะครับ มันคนละระดับนะ โอ้ กูคิดว่ามึงรวยจริง โอ้ย รวยจอมปลอมนี่หว่านะครับเนาะ ว่ามีนั่นมีนี่นะครับ พี่น้อง FC นะ มันเป็นอะไร มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ สวัสดีครับ โอ้ย โดนยิงแล้วนะครับ โอ้ เว้าส่ำนี้กันยิงเนาะ <laughs> โดนยิงแล้วนะครับ พี่น้อง FC ครับ กดไลค์ด้วยนะครับนะ กดไลค์ด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ ทุกๆ คนทุกท่านโดนยิงอีกแล้วนะครับเนาะ โดนยิงแล้วนะครับ พี่น้อง FC นี่แหละครับนะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ มันไม่บาลานซ์กันนะครับ แค่ออกมาพูดแค่นี้ ออกมาเตือนสตินะครับนะ เหมือนกับลูกเมียกนี่ครับ ก็จะได้ลงไปนู่นนะครับ พี่น้อง FC นะ แล้วลงไปสามครั้ง เดี๋ยวรู้สึก เดี๋ยวสะอึกสะอื้นนะครับ เคยแค่ไปจ่ายให้เขาเลยมันจบไงครับ อย่าไปยอม เอาให้มันถึงที่สุดเลย เหมือนผมปุ๊บ ผมเอาถึงที่สุดนะ ผมไม่ยอม แต่ผมไม่ตอบโต้อะไรหรอกครับ พี่น้อง FC นะ ไม่พูดอะไรมากมายหรอกครับ เดี๋ยวบทเรียนมันจะสอนมันเองนะ บทเรียนจะสอนมันเองนะ นะ วันนี้มึงก็เล่นกูใช่ไหม ถ้ามึงเข้ากูจัดมึงนะ มึงเอ่ยชื่อกูเต็มๆ เลย เดี๋ยวกูจัดเข้าไปอีกนะ เดี๋ยวมึงได้มาเล่นแน่นอน กูบอกมึง <laughs> ให้มึงห้าวเข้าไปนะ แดกเข้าไปเหล้านะ ไลฟ์สดเข้าไปนะ นะครับ แดกเข้าไป ไม่มีใครช่วยมึงจนถึงวันตายหรอก กูบอกมึงนะ มึงปากดีไง มึงห้าว เดี๋ยวมึงโดนอีก โดนอีก มึง เดี๋ยวมึงรู้สึกเองนะ เดี๋ยวมึงจะกราบ เดี๋ยวมึงจะนบจนมือเป็นหงอน เดี๋ยวกูจะบอกมึง มึงอย่าปากแจ๋ว มึงอย่าปากดี เดี๋ยวจะได้ไปหลายจังหวัดอยู่ กูคิดว่านี่นะ นะครับ ทำเป็นอวดดีอวดเก่ง ทำเอาเงินไปเช็ดน้ำมูกอย่างนั้นอย่างนี้ กูอยากรู้นะ เดี๋ยวรู้กันนะครับ พี่น้อง FC <laughs> เดี๋ยวมึงได้ไปเที่ยวหลายจังหวัดแน่นอน กูบอกมึง วันนี้ก็เอาหัวข้อชื่อกูเลย เต็มๆ เลยนะ เดี๋ยวกูจัดให้มึงอีกนะ <laughs> เดี๋ยวกูจัดให้มึงอีก นะครับ นี่แหละครับ ร่วงทีละรายสองรายไงครับ นี่แหละครับ กรรมเวรมีจริง พอไม่ได้ดั่งใจมึง มึงออกมาด่ามาว่าเขา นี่แหละครับ มันร่วงทีละรายสองรายไงครับ อ๋อ โอ้ย ไปดูหยังว่าดูเรือนจำบุญเนาะ <laughs> ไปดูที่เรือนจำไงครับ ในนิทานเรื่องนี้นะครับ นะ เตือนนะครับ พี่น้อง FC ทุกคนก็เหมือนกันนะ การคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ อย่าไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามที่สี่นะครับนะ เราต้องมีสตินะ เราต้องมีสติ สติต้องอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับร่องกับรอยนะ อะไรเข้าไม่เข้า อย่าไปหาทำนะครับเนาะ พลาดมาเลยมันยากนะครับ การคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่นะ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงนะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับนะ